จะพาเพื่อนๆมาหาแม่เนาะ วันนี้มาทำบุญที่วัดป่า ก็เลยจะมาหาแม่เนาะ ไปกันเลย อยู่ตรงนู้นจ้า นู่นธาตุสี
อย่างนั้นน่ะ
สีฟ้าฟ้า มันลักกินหมดแน่ เอามาเก็บเลย
มันไม่รู้
มันโอ้ จมูก มันใช้จมูก มาเก็บเลย
เอาไหน
ถือไปด้วย เอาไว้ในกระเป๋าแม่ก็ได้ หมาจะลักกินแคบหมูชาบูสิ
โอ้
มา นี่จ้า ยายอยู่ตรงนี้ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะบ้านยาย
มาเป็นร้อยเลย
ตรงนี้ หมามันได้กลิ่นไงลูก จมูก มันใช้จมูก มันไม่ ส่วนมากจะไม่ใช้ตาหรอก นี่ไง บ้านคุณยายแวว บ้านคุณยายแววรกอยู่นะ เดี๋ยวเอาไม้กวาดมาทำความสะอาดหน่อยเนาะ รกอยู่ รกอยู่ รกอยู่นะคะ นี่บ้านยายแวว รกอยู่จ้ะ เดี๋ยวทำความสะอาดเนาะ บ้านยายจ้ะ ปลายหักเนาะ เมื่อก่อนมันมีกิ่งไม้หักลงมา ปลายก็เลยหัก เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ มีตำลึงด้วยนะ ต้นไอ้นี่จะถอนขึ้นหรือเปล่านะนี่ เนี่ย เหนียวมากเลยนะเนี่ย อู้ ถอนขึ้นเฉยเลย
บ้า
อันนี้บ้านน้า อันนี้บ้านน้า น้าชายเนาะ น้าชายน้องแม่คนติดกันเลย อันนี้แม่ อันนี้คุณตาเนาะ อันนี้ตา สามคนอยู่ด้วยกันเลย
นี่เป็นน้อง
สามคนอยู่ด้วยกัน คนนี้คือตา ตาหนู พ่อของยาย ตรงนี้คือพ่อเนาะ พ่อของยาย พ่อของยาย อันนี้คือยายจ้ะ อันนี้น้องชายยายจ้ะ อยู่ด้วยกันเนาะ อยู่ด้วยกัน นี่จ้ะ
ยุงเริ่มมาแล้ว
พาเพื่อนๆมาดูเนาะ มาก็มาหาท่านหน่อยนึง ไม่มีอะไรจ้ะ เรียบร้อยดีเนาะ ถอนหญ้าออกแล้วจ้ะ อยู่ในป่านะคะเนี่ย ตรงนี้เป็นป่าช้านะ ตรงนี้เป็นป่าช้าเก่าเนาะ พาเพื่อนๆมารับชมจ้ะ ชาบูอยากมาหายายเนาะ ก็เลยมาทำบุญก็เลยมาหายายด้วยเลย ไปอยู่ที่รถเลย ยุงกัดแล้ว